คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนัทเทนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้อมูลของนัทเทโปเกมอนจากภูมิภาคอิชชู ว่ากันว่าหนามของนัทเทนั้นแข็งยิ่งกว่าเหล็ก มันมักจะพรางตัวอยู่บนเพดานของถ้ำแล้วยิงหนามเพื่อโจมตีเป้าหมาย โดยนัทเทเป็นโปเกมอนประเภทพืชและโลหะ จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทไฟและประเภทต่อสู้ครับ มีร่างแรกคือเทสซีด เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกในการวิวัฒนาการเป็นนัทเทครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดท่าชาร์จที่สอง จะต้องใช้ candy จำนวน เจ็ดสิบห้า ลูกกับ เจ็ดหมื่นห้าพัน Stardust ครับ นัทเทนั้นมีค่า status ที่เด่นในด้านพลังป้องกันและค่า เอช พี แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงในด้านพลังโจมตีที่ไม่ค่อยสูงนะครับ เพราะว่า Moveset ของนัทเทนั้นถ้าเลือกใช้ดีๆ มันรุนแรงเอาเรื่องเหมือนกัน ซึ่งเทรนเนอร์ส่วนมากจะนิยมใช้เป็นตัว cover ที่มี damage สำหรับใช้ปิดเกม หรือนำมาเป็นโปเกมอนตัวแรกครับ ทีนี้มาดู Moveset ของนัทเทที่ผมเลือกใช้ โดยท่าเร็วเป็นท่าปืนกลเมล็ดพืช ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าฟ้าผ่ากับ Power Whip ครับ จาก Moveset ชุดนี้ให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า เอช พี ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step โดยถ้าลดลง สี่ ครั้งจะได้ท่า Power Whip และ ห้า ครั้งจะได้ท่าฟ้าผ่าครับ ในการจัดทีม ผมจะนำไฟแอโร่มายืนเป็นโปเกมอนตัวแรก โดยมียารุกิโมโนะเป็นตัวสลับปลอดภัย และใช้นัทเทเป็นตัว cover คอยซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้หลักๆคืออยากให้โฟกัสไปที่ตัวของนัทเทนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพและการทำงานแบบไหน ซึ่งทีมชุดนี้อาจจะใช้ได้ดีหรือกลายเป็นทีมที่แย่ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับเอาล่ะครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ พี วี พี นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา ลองไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับนัทเท ถือว่าเป็นโปเกมอนทางเลือกในประเภทพืชที่ใช้ได้ดีตัวหนึ่งเลยครับ สามารถรับ damage จากโปเกมอนได้หลากหลายประเภท แล้วยังโจมตีสวนกลับไปได้ดีอีกด้วยครับ ซึ่งนัทเทนั้นก็มีท่าชาร์จที่น่าใช้อีกท่าก็คือท่า Luster Cannon ไว้ใช้สำหรับแก้ทางโปเกมอนประเภทน้ำแข็ง หรือยังใช้ได้ดีกับโปเกมอนประเภทมังกรครับซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในโปเกมอนตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ